Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make.
สวัสดีครับผมฐกร ทวีศักดิกรนะครับ อีกหนึ่งทริคที่ผมจะมาฝากสำหรับนักขายทุกๆคนครับ เวลาเราไปเข้าหาลูกค้านะครับ แล้วก็เวลาเข้าไปหาญาติผู้ใหญ่หรือลูกค้าที่แบบนะฮะประสบความสำเร็จหรือคนที่นะฮะเป็นเจ้าของธุรกิจทั้งหมดเองเนี่ยนะฮะแน่นอนเวลาเราไปนั่งคุยเจรจาหรือว่านำเสนองานหรืออะไรก็ตามแต่เองเนี่ยนะฮะสิ่งหนึ่งที่เราจะพบเจอบ่อยๆหลายๆครั้งก็คือจะมีพนักงานมีเลขาหรือมีคนเอาน้ำเนี่ยนะฮะมาให้เราดื่มนั่นเองนะฮะคำถามและมารยาทตอนที่แบบเอ้ลูกตอนที่แบบมีคนเอาน้ำมาตั้งให้กับเราเองเนี่ยเราเองเนี่ยจะมีวิธีการปฏิบัติหรือว่าวิธีการทำอย่างไรให้มันเฮ้ยดูดีแล้วก็เป็นการแบบให้เกียรติดูแล้วเป็นคนที่นะฮะมีคลาสในการขายได้มีการศึกษาได้มีการเรียนมาวันนี้ก็จะเอามาคุยทางด้านนี้นะครับแน่นอนเวลาเรา เขาจะเอาน้ำมาส่งที่ใน โต๊ะเราในระหว่างที่เรากำลังพูดคุยงานกันอยู่เนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะเอามาเอาไว้ที่เป็นไงฮะ เอามาไว้ที่ริม ริมโต๊ะนั่นเองนะครับ เสร็จเรียบร้อยเองเนี่ยนะในทุกครั้งเลยที่เขาเอามาตั้งให้เนี่ยครับไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตามแต่เนี่ยคุณสมควรจะต้องเป็นไงฮะอย่างแรกเลยก็คือการกล่าวขอบคุณก่อนนั่นเอง นะอาจจะกล่าวว่าขอบคุณมากครับหรืออาจจะโน้ม ศีรษะลงเล็กน้อยแล้วก็นะฮะขอบคุณไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครนะหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะกำลังจะเข้ามาดื่ม นะฮะเราสมควรจะขยับนะฮะขยับแก้วน้ำเนี่ยเอาไว้ข้างหน้าเรา นะนะฮะเอามาไว้ข้างหน้าเราหนึ่งจังหวะ หลังจากนั้นนะครับเราก็ก้มตัวลงเล็กน้อยขออนุญาตดื่มนะครับ แล้วก็หยิบน้ำลง แล้วก็ดื่มเข้าไปพยายามดื่มให้หมดเลยนะฮะภายใน สามถึงสี่อึกเอาให้จบ แล้วก็วางลงนะฮะให้เรียบร้อยแล้วก็ค่อย ลากกลับไปที่เดิมหลังจากนั้นก็เจรจาหรือว่าคุยเรื่องงานคุยเรื่องต่างๆไปต่อ นะครับถ้ามันถึงจะดูดีแต่ถ้าเกิดไปถึงปุ๊บแล้วสมมติมันเอียงอยู่ฝั่งนะฮะก็จับเลยจับเลยอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าอ่าไงฮะเออมันดูแล้วมันแออมันยังดูไม่ดีมันดูแบบเออเว้ยเราแบบดูไม่มีความรู้เห็นไหมฮะแต่ถ้าเกิดพอเราขยับมาเล็กน้อยแต่ถ้าเกิดแบบเราไป ทานน้ำแบบอืมที่มันแบบไม่สามารถดื่มแบบหมดได้ครั้งเดียวแบบน้ำมันยังร้อนอยู่เหมือนกาแฟเหมือนอะไรต่างๆเองเนี่ยก็ไม่ต้องรีบดื่มแบบให้มันหมดนะทันอ่าณทันทันทีพยายามดื่มไปแล้วก็เอาวางให้เรียบร้อยนะครับแต่เราไม่สมควรที่จะเป็นน้ำแล้วค่อยๆจิบไปเรื่อยๆจิบไปเรื่อยๆแบบนี้ก็ดูไม่ดีเหมือนกันเห็นไหมดังนั้นเวลาเรา เข้าไปหาลูกค้าเนี่ยนะครับบุคลิกเหล่านี้เนี่ยมันก็มีผลมากๆเวลาเราไปเจอใครก็ตามแต่ถ้าเราทำแบบนี้มันก็ทำมันก็ดูว่าเราเป็นการให้เกียรติดูดีแล้วที่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่าลูกค้าจะสังเกตพฤติกรรมเนี่ยของเราได้นั้นทริคสั้นๆแบบนี้เราสมควรจะต้องเอาไปลองเอาไปพัฒนาลองเอาไปทำบางคนอาจจะไม่เคยเจอเหตุการณ์สถานการณ์แบบนี้นะครับนะผมเห็นหลายคนเวลาเอาคนมาเอาน้ำมาตั้งเนี่ยนะครับเราสมควรที่เป็นไงฮะเราต้องแบบกล่าวขอบคุณเฮ้ยมีบุคลิกของคนที่แบบรู้สึกได้ถึงการให้เกียรติซึ่งกันและกันไม่ว่าเขาจะไม่พูดอะไรสักคำนะบางคนก็อาจจะมาตั้งให้เลยแล้วก็ไปเลยนะเขาอาจจะไม่ได้พูดอะไรกับเราเลยด้วยซ้ำแต่พอเราเห็นปุ๊บแล้วเราก็ขอบคุณครับเนี่ยมันรู้สึกดีมากๆเลยก็เหมือนเวลาที่เราไปซื้อของใน เซเว่นหรือซื้อของในร้านสะดวกซื้อต่างๆเองก็ตามแต่เนี่ยนะหรือเราจ่ายเงินให้กับพนักงานนะครับแล้วทุกครั้งที่เราจ่ายเงินแล้วก็เรารับเงินเนี่ยเราได้มีการกล่าวขอบคุณก่อนว่าขอบคุณนะครับก่อนที่พนักงานจะพูดด้วยซ้ำเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องของความเสียหายทางด้านความรู้สึกของเรานะ เพราะเราเราจะต้องต่ำกว่าที่เราไปพูดขอบคุณเขาแต่เป็นเป็นแต่มันเป็นบุคลิกของคนที่ให้เกียรติคนอื่นอ่าซึ่งอันนี้มันสำคัญมากๆเลยนั้นวิธีนี้หรือทริคนี้คุณเอาไปใช้ได้ตลอด นะครับไม่ว่าคุณจะไปประชุมงานไปเข้าหาหัวหน้างานเข้าหาผู้ใหญ่เข้าหาใครก็ตามแต่ลองเอาทริคแบบนี้เอาไปใช้ลองดูนะครับผมก็เหมือนเดิมฮะถ้าคุณคิดว่าคลิปแบบนี้เป็นทริคของการขายที่มันไม่ใช่แค่เรื่องของการขายประกันเพราะแบบประกันทุกสิ่งทุกอย่างเองเนี่ยครับผมได้สอนใน channel ออกมาเยอะแล้วหลังจากนี้จะเป็นทริคเรื่องของ เรื่องที่มันนักขายทุกคนเนี่ยสมควรจะต้องเรียนรู้มากขึ้นและจะหาข้อมูลเนี่ยนะครับเอามาฝากสำหรับทุกๆคนที่ติดตามใน The Rich Channel ขอบคุณสำหรับการติดตามมาตลอดนะครับแล้วก็ขอบคุณนะสำหรับคนที่มีคอมเมนต์นะฮะแล้วก็หลายๆคนที่ประสบความสำเร็จในการขายบางคนขายประกันแบบโอ้โหได้ยอดดีมากแล้วก็ทักเข้ามาขอบคุณนะครับก็ขอบคุณมากๆเช่นเดียวกันนะครับหวังว่าเราจะนะครับเป็นที่ เขาเรียกว่านะครับเป็นน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าคือมีอะไรก็เฮ้ยมีการแบ่งปันมีอะไรก็ช่วยกันพยุงนะให้คนประสบความสำเร็จในงานขายในการขายประกันชีวิตแบบนี้ยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ฮะใน อี พี ต่อไปนะสำหรับวันนี้ลาก่อนแล้วฮะสวัสดีครับ